พื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่แห้งแล้ง พืชที่มันทนแล้งได้ที่เราได้รับคำแนะนำก็คือปาล์มน้ำมัน ปาล์มน้ำมันเนี่ยเราสังเกตว่าเขามีความต้องการน้ำเขาต้องการปุ๋ย เพราะฉะนั้นแม่พิมพ์ก็เลยลงทุนทำธนาคารน้ำใต้ดินซึ่งอยู่ข้างบน เพื่อที่จะเปิดน้ำในระบบสวนเนี่ยให้มันไหลลงมาตามธรรมชาติมาหาแปลงปาล์มน้ำมันซึ่งอยู่ล่างสุด แล้วก็ได้ผลค่ะ พอมาปีที่3เริ่มออกแบบเรียกญาติพี่น้องมาเลยทั้งทุกต้นเลยอ้าวเรามาถูกทางแล้ว แล้วก็มันเหมาะกับอาชีพของเรา เนื่องจากว่าเรามีงานประจำเราไม่มีเวลาว่าง เพื่อนๆที่อยู่ข้างๆเขาปลูกยางพารา แต่เขาต้องทำงานทุกวัน ดึกๆเขาต้องตื่นขึ้นมากรีดยางในขณะที่เรายังนอนอยู่ เพราะฉะนั้นปาล์มน้ำมันจึงเป็นการตอบโจทย์วิถีชีวิตของแม่พิมพ์ค่ะ อีสานแน่นอนต้องบริหารจัดการน้ำก่อน 2 คือคัดเลือกสายพันธุ์ ต้องดูคอมเมนต์ด้วยว่าสายพันธุ์นี้ทนแล้ง ซีพีไอ นี่ตอบโจทย์ให้คนอีสานโดยเฉพาะเลย โดยเฉพาะแม่พิมพ์ที่อุบลราชธานี ซีพีไอ เนี่ยต้นพันธุ์จะเหมาะสมทนแล้ง ทรงเตี้ย พุ่มไม่ใหญ่ ทลายดก เต็มคอ และให้ผลผลิตตลอดทั้งปี สวัสดีค่ะ แม่พิมพ์นะคะ ชื่อพิมพ์พิสุทธิ์อ้วนล้ำนะคะ เจ้าของสวนแม่พิมพ์ หมู่ที่ 19 ตำบลนาจรวย อำเภอนาจรวย จังหวัดอุบลราชธานี บนเนื้อที่ 15 ไร่ค่ะ เนื้อที่สวนเราทั้งหมดมัน 30 ไร่ ใน 30 ไร่เราให้คนแถวหมู่บ้านเนี่ยมาปลูกมันสำปะหลังก่อน ทีนี้ในมันสำปะหลังมันต้องฉีดยาฆ่าหญ้าทุกปี เขาเช่าสวนเรามาประมาณ 10 ปีแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราทำยังไงถึงจะลดพื้นที่ปลูกมันสำปะหลัง แล้วก็ลดพื้นที่ในการฉีดยาฆ่าหญ้าในสวนของเรา เราอยากจะพัฒนาสวนของเราให้มันดีขึ้น พื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่แห้งแล้งเป็นพื้นที่กันดารซ้ำซาก และพืชที่ปลูกเนี่ยมันจะตาย เราเอาต้นไม้ไม้ผลไม้ยืนต้นมาปลูกทั้งหมด แต่มันตายหมด เนื่องจากว่าพอถึงหน้าแล้งเนี่ย อุบลเราจะแล้งทั้งหมด 6 เดือนด้วยกัน อย่างน้อย แล้วก็ฝนจะทิ้งช่วง คือฝนตกมาชุกมา ตอนนี้จะชุก เสร็จแล้วก็จะทิ้งช่วงไป เพราะฉะนั้นพืชที่มันทนแล้งได้ที่เราได้รับคำแนะนำก็คือปาล์มน้ำมัน ก็พอดีทางสหกรณ์สามเหลี่ยมมรกตซึ่งเป็นสหกรณ์ในเรื่องของปลูกปาล์มน้ำมันนะคะ ดูแลปาล์มน้ำมันทั้งหมดของอำเภอนาจรวย เขาสั่งซื้อพันธุ์ ซีพีไอ มาในพื้นที่ของอำเภอนาจรวย เป็นสายพันธุ์แรกที่เราเริ่มปลูกนะคะแม่พิมพ์ก็เลยเข้าโครงการ ครั้งแรกเราทำทั้งหมด 10 ไร่ก่อน ใน 10 ไร่เนี่ยเราปลูกทั้งหมดไร่ละ 22 ต้น ระยะห่าง 9 คูณ 9 ปี 60 ค่ะเราเริ่มปลูก และจากนั้นก็ไปทำเฟสที่ 2 อีก 5 ไร่ จะเป็นโซนอีกข้างทางคอกวัวทางด้านขึ้นมาอีกนิดนึง แล้วก็ตอนนี้ขยายขึ้นไปโซนข้างบนอีกแล้วนะคะ ได้ผลผลิตตอนนี้คือ 15 ไร่นี่ได้หมดเลย ตอนแรกนะคะ 1-2 ปียังไม่ได้ผล เรากำลังยังเคว้งอยู่ว่าเขาจะให้ผลตอบแทนไหมก็เกษตรตำบลจะมาตรวจแปลงตลอด รวมทั้งทางเจ้าหน้าที่ของสหกรณ์ปาล์มน้ำมันเขาก็จะเดินทางมาดูสวน มาดูว่ามันเกิดโรคระบาดไหม เราใส่ปุ๋ยถูกต้องไหมนะคะ ก็ให้คำแนะนำเป็นที่ปรึกษาเป็นพี่เลี้ยงให้ เนื่องจากเราไม่มีความรู้เรื่องปาล์มน้ำมันเลย ตรงนี้เราถือว่าดีเรามีพี่เลี้ยง สุดท้ายพอเข้าสู่2 ปีครึ่งปาล์ม ซีพีไอ เขาจะเริ่มแทงช่อ มีเกสรให้เห็น แล้วก็มีทลายขึ้นมาตอนนั้นคือจุดประกายใหญ่เลยว่าเราคิดว่าเราน่าจะมีเงินรายได้เข้ามาเราก็เลยขยายแปลงที่2ต่อเฟส2ต่อเลยพอเราเห็นแล้วถึงแม้ผลผลิตมันจะไม่เยอะพอมาปีที่3เริ่มออกแบบเรียกญาติพี่น้องมาเลยทั้งทุกต้นเลยนี่คือความภูมิใจและคนก็จะมาดูสวนเรามันเกิดความภูมิใจว่าอ้าวเรามาถูกทางแล้วนี่คือเส้นทางที่เราเลือกแล้วก็มันเหมาะกับอาชีพของเราเนื่องจากว่าเรามีงานประจำเราไม่มีเวลาว่างเราจะมาเฉพาะวันหยุดเสาร์อาทิตย์แล้วก็ให้คนงานดูแลสวนให้อันนี้คือข้อดีของปาล์มน้ำมันอย่างเพื่อนๆที่อยู่ข้างๆเขาปลูกยางพาราแต่เขาต้องทำงานทุกวันดึกๆเขาต้องตื่นขึ้นมากรีดยางในขณะที่เรายังนอนอยู่เพราะฉะนั้นปาล์มน้ำมันจึงเป็นการตอบโจทย์วิถีชีวิตของแม่พิมพ์ค่ะ เส้นทางของปาล์มน้ำมันเนี่ยเราสังเกตว่าเขามีความต้องการแดดเขาต้องการน้ำเขาต้องการปุ๋ยนี่คือแค่3ตัวเพราะฉะนั้นแม่พิมพ์ก็เลยลงทุนทำธนาคารน้ำใต้ดินซึ่งอยู่ข้างบนเป็นการขุดสระขนาดใหญ่อยู่บนสวนข้างบนสุดนะคะเพื่อที่จะเปิดน้ำในระบบสวนเนี่ยให้มันไหลลงมาตามธรรมชาติมาหาแปลงปาล์มน้ำมันซึ่งอยู่ล่างสุดแล้วก็ได้ผลค่ะนี่คือการจัดการน้ำเราทำครั้งเดียวแล้วก็ได้ผลสำเร็จด้วยปาล์มของเราสังเกตดูนะพื้นของเราจะชุ่มนะคะชุ่มตลอดนั่นแสดงว่าน้ำจากแหล่งน้ำข้างบนเนี่ยมันซึมลงมาหาปาล์มปีแรกเราใช้โซลาร์เซลล์แล้วก็ปั๊มไดโวสูบน้ำจากสระทิ้งลงมาหาแปลงแต่ปัจจุบันนี้เราไม่ได้ใช้แล้วเพราะว่าดินของเรามันชุ่มน้ำมันอิ่มแล้วอิ่มตลอด12 เดือน1 ปีเนี่ยเราไม่ได้เจอคำว่าแล้งเลย ปีแรกมันให้ผลผลิตก็คือปี 63 ปี 63 เราได้900 กว่าบาทแต่ไม่เป็นไรเราถือว่าเราเริ่มสตาร์ทแล้วพอปีที่2มาปี 64 เราได้ 32,000 มันพุ่งจากหลักร้อยมาเป็นหลักหมื่นพอมาสู่ปีที่3ของการให้ผลผลิตเนี่ยปาล์มน้ำมันมันจะพุ่งขึ้น ตอนนั้นเราได้เกือบแสนน่ะและปีนี้เราเห็นแล้วเราว่าสวนของเราเนี่ยเขาดกมากเลยเต็มคอและให้ผลผลิตตลอดทั้งปีเรามองว่าการวางแผนที่จะให้ปาล์มออกผลผลิตทั้งปีนั้นมันมีทั้งปุ๋ยทั้งน้ำทั้งแดดแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นถ้าจัดการ3ส่วนนี้ได้เนี่ยถือว่าสุดยอดมากเป็นหลักที่แม่พิมพ์ใช้ตอนนี้แดดเราไม่ต้องห่วงเพราะว่าเราแห้งแล้งอยู่แล้วสวนของเราใช่ไหมคะแดดอีสานมันจะเยอะส่วนน้ำเราจัดการเรียบร้อยละส่วนที่เหลือก็คือปุ๋ย เนื่องจากว่าแม่พิมพ์จะเป็นคนชอบจด แล้วก็จะมีสมุดเขาเรียกว่าบัญชีรับจ่ายครัวเรือนเล่มหนึ่งคุม แต่มันก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่แม่พิมพ์ทำคือจะเขียนใส่ฝาบ้านไว้ ตัวนี้จะเป็นตัวหนึ่งที่เราเดินผ่านทุกวัน มันเกิดแรงบันดาลใจว่าสถิติที่ผ่านมาเป็นอย่างไร แต่ละเดือนตอนนี้ผลผลิตได้ขนาดไหน ทำอย่างไรแม่พิมพ์จึงจะเพิ่มผลผลิตอย่างน้อย 10% ต่อปี อย่างเช่นเราได้เงินมา 98,000 เกือบ 99,000 ทำอย่างไรเราถึงจะเพิ่มเพดานเงินตรงนี้ขึ้นมาเป็นแสนกว่าบาท ให้มันเพิ่มขึ้นมาเท่าตัว เพราะนั้นตัวสถิติที่เราจดไว้แต่ละเดือนเนี่ย มันจะเป็นตัวหนึ่งที่มันกระตุ้นให้เรามีความรู้สึกกระตือรือร้นที่จะสร้างผลผลิตตัวนี้ขึ้นมา แล้วเรารู้จักนิสัยเขาแล้วเขาชอบกินอะไร เขาชอบกินปุ๋ย เขาชอบกินแดด เขาชอบกินน้ำ เพราะนั้นแค่นี้เองนะปาล์มน้ำมันไม่จุกจิกนะคะ น่ารักมากเลย หลังจากปีที่2เนี่ยเจ้าหน้าที่จากบริษัท CPI เขาก็จะมาติดตามลูกค้าในโซนของอำเภอนาจะหลวยของเรา แต่ละแปลงแต่ละแปลงเป็นอย่างไรบ้าง เพื่อให้คำแนะนำเขาก็ดูแลในเรื่องให้คำแนะนำเรื่องการใส่ปุ๋ยนะคะ การดูแลเรื่องการตัดทางปาล์มให้มันสวยทำยังไง แต่ก่อนแล้วก็ตัดแค่ปลายมันทิ้งไปเรื่อยๆ แล้วก็ปล่อยก้านไว้ เขาก็ให้คำแนะนำดีมากเลย แล้วก็เรื่องของการให้ปุ๋ย เรื่องการเพิ่มผลผลิต ตอนนี้ที่สวนแม่พิมพ์ตั้งเป้าว่าเราทำสวนแบบปราณีต ทำน้อยได้มาก นี่คือเป้าหมายของเรา สิ่งหนึ่งที่แม่พิมพ์อยากจะสะท้อนถอดบทเรียนตัวเองให้กับพี่น้องชาวเกษตรกรที่ทำสวนปาล์มในภาคอีสาน อีสานเราเนี่ยถือว่าเป็นภาคที่แห้งแล้งที่สุด คนที่ปลูกพืชเนี่ยจะต้องดูว่าในพื้นที่ของท่านขาดแคลนอะไร อีสานแน่นอนเรื่องน้ำเราขาดแคลน เพราะฉะนั้นต้องบริหารจัดการน้ำก่อน 2 คือคัดเลือกสายพันธุ์ สายพันธุ์ก็จะมีสายพันธุ์เป็นบางสายพันธุ์ ต้องดูคอมเมนต์ด้วยว่าสายพันธุ์นี้ทนแล้ง เช่น ซีพีไอ ไฮบริด ต้นพันธุ์จะเหมาะสมในเรื่องของทนแล้ง ทรงเตี้ย พุ่มไม่ใหญ่ และทลายดกเต็มคอ และให้ผลผลิตตลอดทั้งปี CPI นี่ตอบโจทย์ให้คนอีสานโดยเฉพาะเลย โดยเฉพาะแม่พิมพ์ที่อุบลราชธานี